Step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more. Knock you, knock you out.
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะกับช่อง N BIKE CHARAN ช่องรถบ้านสวยๆนะคะ และวันนี้ทางร้านเราจะขอเปิดตัวกับเจ้า KAWASAKI Z เก้าร้อย คันนี้เลยนะคะ เป็นรถแบบว่า อื้อหือกริบกริบมากนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมตัวรถโดยรอบกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันจ้า ค่ะสำหรับเจ้า KAWASAKI Z เก้าร้อย คันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียว book service คู่มือกุญแจศูนย์สองดอกมีครบและที่สำคัญนะคะ คันนี้ของแต่งเป็นของแต่งศูนย์นะจ๊ะบอกเลย และที่สำคัญใหม่น้อยด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลยไปโอ้ก่อนอื่นเลยเราจะบอกว่าคันนี้สีโคตรฉ่ำนะคะ แดงดำตัดทองยังไงก็หล่อนะคะ บอกเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลยนะ เดี๋ยวไล่จากโซนด้านหน้ากันก่อนอ่าของแต่งเราบอกไว้เลยนะคะ ว่าเป็นของแต่งจากศูนย์อ่ะมีกระจกปลายแฮนด์นะคะ กระจกปลายแฮนด์ตามด้วยชิวหน้าแต่ง ขออนุญาตเปิดไฟอ้าว ไฟเลี้ยวแต่งนะคะ ไล่ลงมา ก็จะมีการ์ดหม้อน้ำ การ์ดหม้อน้ำนะคะ ส่วนโซนด้านหน้าตรงนี้ก็ นี่เลย กันล้มซ้ายขวานะคะ กันล้มซ้ายขวา โอ้ย รถของทางร้านนะคะ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักแน่นอนทางร้านเรารับประกันนะคะ อ่ะ ครอบแข้งเครื่อง โห กริบกริบอะบอกเลยของแต่งศูนย์คือหล่อ หล่อจัด อ้าว ตามด้วยท่อแต่งนะคะ ท่อแต่ง พี อาร์ ทู นะคะ คันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงหวานๆของท่อคันนี้กัน อะไรลงมา ก็จะมีสปูนยกล้อนะคะ และคันนี้แม่ค้าบอกเลยว่า นี่เรามี เบาะแต่งตูดมดไปให้ แต่ว่ามีเบาะเดิมนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าถ้าสมมติว่าจะมีคนซ้อนอะไรอย่างนี้ เรามีไปให้นะจ๊ะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวแต่งนะคะ แทนแทนขอโชว์ป้ายทะเบียนนิดนึงเนาะ แปดกทกรุงเทพ เก้าเก้า โอ้โห เลขสวยซะด้วย เลขสวยซะด้วย มาจับมาจองกันไปนะจ๊ะ อ่ะ โซ่สเตอร์ เหลือๆ โห คันนี้บอกเลยว่าถ้าใครชอบนะ คันนี้แม่ค้าบอกเลยนะ ถ้าท่านไหนที่แบบว่า รักในความแรงของแรดนะ ห้ามพลาด หล่ออย่างเดียวไม่พอ ของแต่งครบด้วย อ่ะ นี่เลย คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสี่ กิโล โอ้โห ไมล์น้อย อันนี้ที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ไป โอเคจ้า เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันเลย ไปจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่แม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้นะคะ แม่ค้าขอแจ้งไว้ก่อนว่าแม่ค้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ กับเจ้า แซด เก้าร้อย คันนี้จะเป็นยังไง เท่าไหนไปดูกัน มาค่ะ ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นความสูงใช่ไหมโอเค โอเค ความสูงของแม่ค้านะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ กับเจ้า แซด เก้าร้อย คันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ กำลังดีนะ สำหรับแม่ค้านะ บอกเลย เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะคะ อืม เสียงเครื่องนะคะ เสียงเครื่องแน่นๆนะคะ ไฟสูง ไฟต่ำนะคะ ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟผ่าหมาก ทุกอย่างติดครบนะคะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ พี อาร์ ทู อือหือ โอ้โห เราบอกเลยว่าเสียงโคตรนุ่ม หวานอะ โอเคจ้ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ เดี๋ยวแม่ค้าจะไปแจ้ง ราคาและรายละเอียด โอเคค่ะ ตามมา ค่ะ จากที่ได้ ชมตัวรถโดยรอบแล้วก็ได้ฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อ ได้ดูความหล่อของเขาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขอเปิดราคาเลยสำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้า แซด เก้าร้อย คันนี้นะคะ ทางร้านเราเปิดราคาให้เงินสดนะคะ เพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เงินสดนะคะ ส่วนท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ทางร้านเรา มีจัดกับ กรุงศรีนะคะ นั่นใช้เงินออกรถเพียง ศูนย์ บาทนะคะ ผ่อนเพียง หกพันสามร้อยหกสิบห้า เพียง หกสิบ งวด เออ ได้เจ้าคันนี้ไปครอบครองเลยนะคะ เป็นรถมือเดียว บุ๊กคู่มือกุญแจศูนย์สองดอกมีครบนะคะ คันนี้ไม่เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โล โอ้โห ได้ไปคือแบบว่าอยู่กันยาวๆนะจ๊ะ ส่วนท่านไหนที่อยากได้ไปออกทริป พร้อมมาก คันนี้พร้อมมาก และที่สำคัญนะคะ ทางร้านเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้ฟรีด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้สำหรับแม่ค้านะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้รถเข้ามาเยอะมาก ถ้ายังไงแม่ค้าต้องขออภัยด้วยที่ห่างหายไปนานนะคะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆนะคะที่ เข้ามากดติดตามยังไงช่วย มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ค้าเหมือนเดิมแล้วกันเนาะโอเค วันนี้แม่ค้าขอไปก่อนละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Oh yeah.